สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม EP นี้นะครับผมเป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับอีกหนึ่งสำรับที่น้องๆขอกันเข้ามานะครับเป็นสำรับที่พี่หมีต้องบอกก่อนนะครับว่าสำรับนี้เนี่ยโซเอาไปแล้วหมดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะว่าส่วนตัวอยากได้เพิ่มอีกเหมือนกันก็หาไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับผมแต่มีน้องๆอยากจะดูสำรับนี้รีวิวนะผมก็เดี๋ยวพี่หมีจัดให้นะครับสำหรับที่หยิบมารีวิวในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือสำรับนี้ครับผม ตัวนี้นะครับผมมันชื่อว่า Bumblebee นะครับผมตัวนี้เป็นของค่าย Illusionist นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ผลิตไพ่สวยๆออกมาเจ๋งมากเลยนะ ตัวนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งของเขานะครับผมก็หน้ากล่องนะครับผมหน้ากล่องเนี่ยคือจะเป็นสีแนวไข่ไก่หมดเลยเนาะ อันนี้พี่หมีไม่แน่ใจว่าสีในกล้องเนี่ยมันจะดูแบบ แตกต่างกันหรือเปล่านะแต่อันนี้คือจะเป็นสีแนวไข่ไก่นะครับผมแล้วก็ด้านหน้ากล่องก็คือเป็นเหมือนแบบฟาร์มเลี้ยงผึ้งนะครับผมแบบนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นสโลแกนของเขานะครับเขียนว่า Bee make the whole world with sweet นะผมก็อารมณ์มาว่าผึ้งทำให้โลกหวานนะครับผม ด้านข้างกล่องนะครับตัวนี้ก็จะเขียนว่าเป็น naturally smooth นะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวมีรู้นะ ไม่แน่ใจว่าแสงมันจะเห็นไหม ตัวนี้นะผม อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็คือจะเขียนว่า what a buzz นะครับผมแบบนี้ นะครับด้านบนกล่องนะครับก็จะเป็นรูปผึ้งแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นของค่าย Illusionist นะครับผม ตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นลายแบบ ถ้าดูจากด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นลาย two way ปกตินะผมก็คือสับด้านไหนก็คือจะเป็นเหมือนกันนะครับผมแบบนี้ นะครับตรงลิ้นกล่องนะผมตัวนี้ก็จะเขียนว่า B R beautiful นะแต่เขาเล่นคำนะผมก็คือใช้ตัว B แล้วก็คือ B นั่นแหละแต่ก็คือเป็น beautiful นั่นแหละแต่ก็คือ B ก็เติม double E เข้าไปนะอันนี้เป็นการเล่นคำของเขานะครับผมโอเคแล้วก็ตรงลิ้นอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปรังผึ้งแบบนี้นะครับผมเที่ยวนี้มาดูกัน นะครับ4ใบแรกก่อนนะครับผม4ใบแรกอันนี้จะเป็นใบที่แถมขึ้นมานะครับผมโอเคใบแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวที่ เขาเขียนเหมือนกันแบบว่า B ผึ้งคืออะไรอะไรประมาณนี้นะผมอันนี้จะเป็นใบโฆษณานะแล้วก็ถ้าโลกนี้ไม่มีผึ้งจะเกิดโลกนี้ไม่มีผึ้งจะเกิดอะไรขึ้นนะผมอะไรแบบนี้นะแบบนี้นะครับอีก2ใบก็คือจะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับผมโจ๊กเกอร์เนี่ยใบหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบว่าบังคับผึ้งนะอีกใบหนึ่งก็เหมือนแบบไปตามล่าอะไรสักอย่างนะ อะไรประมาณนี้นะครับโจ๊กเกอร์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเที่ยวนี้มาดูไพ่AC ตัวกันนะครับผม AC ตัว ลักษณะจะเป็นแบบปิ๊บใหญ่ๆเลยแบบนี้นะผมแล้วก็ สำหรับนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นของมันอีกอย่างนึงคือตรงปิ๊บบริเวณที่มันเป็น red pip ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยโดยปกติแล้วปิ๊บตรงนี้ก็คือจะไม่ถูกถมสีถูกไหมตรงดอกเนี่ยก็คือจะถูกถมเป็นสีแดงหรือตามเป็นสีดำมาแล้วแต่นะผมแต่ตรงนี้เนี่ย จะเป็นเหมือนแบบ ทาเป็นทั้งแถบเลยอะนะครับผมที่เป็นตัว A กับตัวดอกเล็กเนาะอ่ะแบบนี้นะครับผมอันนี้คือข้าวหลามตัดนะครับผมโพแดง นะครับสีดำก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมดอกจิกก็จะดูเหมือนต้นไม้เนาะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็โพดำก็จะเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นเอสโพดำนะครับเที่ยวนี้มาดูไพ่เตะกัน หรือไพ่แจ็คแหม่มคิงนะผมสาม โอเคอ่ะ ต้องบอกว่าไพ่แจ็คแหม่มคิงในซีรีส์นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าพี่หมีเป็นชอบแจ็คแหม่มคิงทรงประมาณนี้นะเพราะเนื่องจากมันดูเป็นแบบแนววินเทจดูเนาะอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะผม จะไม่ใช่หน้า standard ที่เราเคยเห็นทั่วไปนะผมอันนี้จะเป็นแนวแบบหน้าตาจะเป็นวินเทจขึ้นมานิดนึงนะผมแบบดูแนวเป็นซีรีส์เก่าๆเป็นแบบ ไพ่สักยุคประมาณ 8 9 8 0 9 0เนาะอ่ะประมาณนี้นะผมแจ็ค แหม่มแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่หมีค่อยๆเปิดให้ดูทีละใบนะ อันนี้เป็นแจ็คโพดำนะครับผมชุบแจ็คโพแดง ควีนโพดำ คิงโพแดงอ๋ออีกจุดหนึ่งนะผมถ้าเป็นดอกโพดำตรงข้างในเนี่ยจะพิมพ์เหมือนพิมพ์สีเหลืองเข้าไปเหมือนแบบน้ำผึ้งของผึ้งเนาะแบบนี้นะครับผมอันนี้สีแดง ชึบ ดอกจิกนะผมดอกจิกนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นไพ่เต้นะครับแล้วที่นี่จะเป็นหน้าไพ่ปกตินะผมหน้าไพ่ปกติการวางดอกไพ่ทั้งหมดเนี่ยยังคงเป็นการวางดอกไพ่แบบเดิมทั้งหมดเลยนะผมก็ ตำแหน่งในการวางจะเป็นแบบ regular แบบ standard ปกตินะครับผมแต่แค่ทำให้ตัวดอกไพ่เนี่ยมันดูมนขึ้นนะอย่างโพดำเนี่ยก็จะดูมนแบบสวยงามขึ้นมาชัดเจนเลยอย่างโพแดงก็จะดูมนนิดนึงนะครับผมส่วนข้าวหลามตัดอย่างที่น้องๆเห็นกันก็จะดูเหมือนแบบตาแบบมีประกายในหนังการ์ตูนอะนะครับ ส่วนดอกจิกอันนี้ดูง่ายเลยเหมือนต้นไม้ นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนี้นะครับผมก็ความแข็งนะครับผมต้องบอกก่อนนะความแข็ง Illusionist เนี่ยเป็นไพ่ค่ายของเขาเรียกไง ไพ่ของค่ายนี้เนี่ยมีความแข็ง เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับนี้เนี่ยก็คือน้องๆคนไหนที่อยากเอาไปฝึกเรื่องเกี่ยวกับตัดไพ่นะผมสำหรับนี้ก็เป็นสำหรับที่แนะนำนะคือค่ายนี้เป็นค่ายที่แนะนำแหละ Illusionist นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่สวยนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็น้องลองพิมพ์มาแล้วกันนะครับว่าสำหรับนี้เห็นแล้วชอบไม่ชอบยังไงนะครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครชอบการเรียนรู้มายากลกลไพ่นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมใครกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยแถวนี้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนหาน้องทันทีสำหรับ EP นี้นะครับผมฝึกกดไงเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ